ดูเรื่องของในพื้นที่กรุงเทพมหานครกันหน่อยนะคะ ที่เป็นเรื่องเป็นราวกันขึ้นมาก็คือการปกปิดไทม์ไลน์
ครับ
ของผู้ป่วยโดยเฉพาะผู้ป่วยที่ไปเชื่อมโยงกับปาร์ตี้ของดีเจมะตูมเนี่ยนะคะ เมื่อวานนี้เป็น Talk of the Town เลยแล้วก็มีการกดดันมีการประณามมีการ
อืม
กดดันไปยังเจ้าหน้าที่ด้วยว่าอยากให้เจ้าหน้าที่ใช้กฎหมายในการจัดการกับคนกลุ่มนี้ให้ได้นะคะเมื่อวานนี้เนี่ย มีการเปิดเผยถึงเรื่องของไทม์ไลน์ของผู้ป่วย 3 รายด้วยกันนะคะ คือรายที่ 647 รายที่ 657 แล้วก็รายที่ 658 เนี่ยนะคะ มีการโพสต์อินโฟกราฟิกนะคะว่า ในการชี้แจงไทม์ไลน์ของผู้ป่วยเหล่านี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง ถ้าคุณได้เห็นไทม์ไลน์เนี่ยยังไม่แปลกใจว่าทำไมคนถึงโกรธ กรณีผู้ป่วยชายอาชีพนักร้องนักแสดงรายที่ 647 ซึ่งล่าสุดเขาออกมาเปิดตัวแล้วว่าเขาคือคนคนนั้นเนี่ยนะคะ เขาชื่อว่าข้าวโอ๊ตวง Axis นะคะ เดี๋ยวค่อยว่ากันกรณีของข้าวโอ๊ตแต่ดูไทม์ไลน์ของเขาก่อนว่าทำไมเขาถึงโดนประณามหยามเหยียดมาก รายนี้เนี่ยนะคะ เขาบอกว่าวันที่ 8 มกราคมตอนกลางคืนเขาไปงานเลี้ยงที่โรงแรมบันยันทรีนะคะ ก็เป็นงานของดีเจมะตูมนั่นแหละ 9 มกราคมตอนเช้าก็ไปโรงแรมบันยันทรีไปทานอาหารกับเพื่อนชั้นดาดฟ้า 10-13 มกราคมตลอดทั้งวันอยู่ที่บ้านพักที่ห้วยขวางค่ะ พอ 12 มกราคมอาการมาค่ะ ปวดหัวเป็นไข้ไอเจ็บคอมีเสมหะมีน้ำมูกจมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่รับรสคุณ
อืม โอ้ชัดเจนเลยเนี่ยนะ
อาการจัดเต็ม หลังจากนั้นค่ะไทม์ไลน์บอกว่า 14-20 มกราคม ผู้ป่วยไม่ให้ข้อมูลค่ะ
อืม
คืออันนี้งงมากว่าอาการจัดเต็มมาขนาดนี้โดยปกติแล้วสำหรับที่เราเคยเห็นไทม์ไลน์มาหลายๆคนเนี่ยถ้าเริ่มมีอาการไข้ไอเจ็บคอหรือแม้แต่จมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่รับรสเนี่ยวันรุ่งขึ้นเขาต้องไปตรวจแล้ว แต่รายเนี้ยตั้งแต่วันที่ 12 ที่เริ่มมีอาการถึงวันที่ 20 กี่วันคะ 8 วัน
8 วัน
8 วันไม่ให้ข้อมูลว่าในระหว่าง
อืม
8 วันนั้นไปทำอะไร จนกระทั่งวันที่ 21 มกราคมตลอดทั้งวันทราบว่าเพื่อนที่ไปร่วมงานเลี้ยงวันที่ 8 มกราคมติดโควิดตัวเองก็เลยไปตรวจหาเชื้อโควิดที่โรงพยาบาลและวันรุ่งขึ้นก็ได้ทราบผลการตรวจว่าติดโควิดแล้วก็เข้ารับการรักษาตัวนะคะนี่คือไทม์ไลน์ของผู้ป่วยรายนี้ผู้ป่วยรายต่อไปรายที่ 657 คนนี้หนักกว่าค่ะ
โอ้สั้นจูเลยฮะ
ไม่บอกอะไรเลย อาชีพเป็นผู้จัดการฝ่ายประชาสัมพันธ์ค่ะ 16 มกราคมบอกไปร่วมงานวันเกิดเพื่อน 17-21 มกราคมอยู่ที่บ้านพักไม่ให้ข้อมูล
เออ
หลายวันมากนะคะตั้งแต่วันที่ 17 จนถึง 21 5 วันด้วยกันจน
5 วัน
22 มกราคมทราบว่าเพื่อนที่ไปร่วมงานเมื่อวันที่ 16 มกราคมติดโควิดก็เลยไปตรวจหาเชื้อจึงได้ทราบว่าตัวเองก็ติดโควิดเหมือนกัน
นี่ก็คล้ายๆกันคุณนันทิยา
ค่ะ
สั้นเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วเป็น ผู้ป่วยชายเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ
โอ้รายต่อไปเนี่ยคนนี้ที่คนโกรธเคืองเพราะว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ
อืม คือต้องรู้อ่ะ
ต้องรู้ว่ามาตรการของรัฐที่เขาขอความร่วมมือประชาชนคืออะไรแล้วต้องรู้ว่าโดยหน้าที่แล้วท่านต้องให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่แต่นี่ไม่ให้อะไรเลย
อืม ฮะ
นะคะโดยวันที่ 9 มกราคมไปร่วมงานวันเกิดเพื่อนที่โรงแรมบัญญันทรีเขตสาทร 10-12 มกราคมไม่ให้ข้อมูลค่ะพอวันที่ 13 มีอาการแล้วนะคะเริ่มมีไข้ขออภัยมีอาการไอและมีเสมหะหลังจากนั้นไม่ให้ข้อมูลอะไรอีกต่อไป จน 22 มกราคมทราบว่าเพื่อนที่ไปงานด้วยกันติดเชื้อจึงไปตรวจหาเชื้อและหลังจากนั้นก็ทราบว่าตัวเองติดเชื้อด้วยนี่คือไทม์ไลน์ของผู้ป่วยทั้ง 3 คนค่ะทีนี้รายแรก 647 ที่ได้เล่าให้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะ ก็คนก็ตามหากันว่านักร้องนักแสดงคนนี้คือใคร
เป็นใครอืม
วัย 23 ปีเนี่ยคือใครซึ่งตอนแรกเนี่ยนะคะก็มีคำใบ้ <laughs> มีคำใบ้จากคุณหนุ่มกรรชัย
ครับ
นะคะที่เขาไปเล่าในรายการคือนอกจากเล่าแล้วเนี่ยยังมีการร้องขอด้วยว่าน้องพี่ขอเหอะ
อืม
คือน้องอย่าปกปิดอะไรอีกเลยน้องออกมาให้ข้อมูลกับสังคมดีกว่านะคะแล้วคุณหนุ่มก็ค่อยๆใบ้มาเรื่อยๆว่าทราบมาว่าคนนี้เนี่ยคือคนที่ถือเค้กในงานวันเกิดของคุณมะตูมแล้วก็ทราบว่าน้องคนนี้อยู่วงบอยแบนด์แล้วก็ทราบว่า
อืม
คือคุณหนุ่มก็ให้ข้อมูลว่าน้องเขาเนี่ยอยู่วงบอยแบนด์คนก็โอ้อยู่วงบอยแบนด์แปลว่าดังอะสิแต่คุณหนุ่มก็บอกว่าแต่เราไม่น่าจะมีโอกาสที่จะได้สัมผัสเขานะครับต้องขออภัยด้วยเพราะว่าน้องเขาไม่ดัง
อืม อืม
คือเป็นคำใบ้ประมาณนี้คนก็ไปตามหาว่า ใครเนาะไป ถือเค้กให้คุณมะตูมใครเนาะอยู่วงบอยแบนด์ใครเนาะที่ไม่ดังมันก็มีอยู่หลายๆคนเหมือนกันแต่จนกระทั่ง เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเมื่อคืนนี้เนี่ยก็มีการเปิดเผยว่าบุคคลคนนั้นคือเข้าโอ๊ตค่ะชื่อนายคริส พันธรรมนะคะเป็นหัวหน้าวง Axis นะคะ